ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Morning Share ผมหนุ่ยนะครับสำหรับวันนี้หนุ่ยก็จะมาพูดในเรื่องของการเตรียมตัวสอบทุนรัฐบาลญี่ปุ่นนะครับสำหรับบุคคลคนหนึ่งซึ่งหนุ่ยได้ไปอ่านมาแล้วก็น่าจะสร้างแรงบันดาลใจให้กับใครหลายๆคนได้นะครับสำหรับบทความเต็มสามารถไปอ่านได้ที่เว็บไซต์ aratori.net นะครับ ในหัวข้อที่เขาเขียนไว้เนี่ยก็จะเป็นทุนรัฐบาลญี่ปุ่นทุนมงเรียนต่อโทเอกเตรียมตัวยังไงข้อสอบยากไหมนะครับซึ่งน่าจะเป็นสิ่งที่หลายๆคนก็อยากจะรู้อยากจะทราบนะครับในส่วนของ part แรกที่เขาเขียนเนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของทุนรัฐบาลญี่ปุ่นคืออะไรคุณสมบัติในการสมัครทุนเป็นอย่างไรอันนี้หนุ่ยคิดว่าโดยปกติแล้วเพื่อนๆจะค่อนข้างทราบอยู่แล้วนะครับหรือว่าถ้าหากว่าไม่ทราบอะไรอย่างไรนะครับสามารถที่จะดูได้จากคลิปวิดีโอของหนุ่ยนะครับทั้งใน Morning Share ในทั้งพอดแคสต์ก็ดีหรือว่าใช้ช่องทางอะไรต่างๆนะครับที่หนุ่ยอาจจะแยกเป็นหมวดหมู่ใน playlist เอาไว้นะครับคราวนี้ประสบการณ์ของเขาเนี่ยเขาก็ บอกว่าแต่แรกเดิมทีเลยเนี่ยที่เขาเขียนบทความเกี่ยวกับเรื่องการเรียนภาษาญี่ปุ่นด้วยตนเองเนี่ยก็เพื่อที่จะเป็นเครื่องมือในการให้กับคนที่ศึกษาพยายามที่จะศึกษาภาษาญี่ปุ่นด้วยตัวเองอยู่นะครับว่ามันก็ไปได้ในถึงระดับหนึ่งถึงแม้ว่าคุณจะไม่เคยไปที่ญี่ปุ่นเลยก็ตามนะครับโดยตัวของเขาเองเนี่ยตอนแรกที่สุดที่เริ่มเรียนภาษาญี่ปุ่นก็คิดเพียงแต่ว่าอยากจะเข้าใจอนิเมะให้มากขึ้นนะครับอยากจะอ่านอนิเมะ เป็นพวกนิยาย light novel โดยไม่ต้องรอสำนักพิมพ์เอาเข้ามาแปลด้วยภาษาไทยอะไรอย่างนี้ซึ่งมันก็เป็นเหมือนเป็น motivation อย่างหนึ่งที่ทำให้เขาขับเคลื่อนในการที่อยากจะ เรียนภาษาญี่ปุ่นนะครับซึ่งเพื่อนของหนุ่ยเนี่ยก็มีคนหนึ่งเหมือนกันนะครับที่เขาก็ไม่แบบก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้มาที่ญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าเขาก็เรียนภาษาญี่ปุ่นเพราะว่าชื่นชอบมีความหลงใหลในอนิเมะจนกระทั่งสามารถที่จะสอบได้ถึงระดับ N1 นะฮะแล้วก็ได้มีโอกาสมาแลกเปลี่ยนที่ประเทศญี่ปุ่นในช่วงตอนเรียนปริญญาตรีด้วยนะครับครั้งหนึ่งแล้วก็หลังจากนั้นก็เป็นจังหวะที่ได้สอบทุนรัฐบาลญี่ปุ่นจนกระทั่งเข้ามา เรียนต่อปริญญาโทปริญญาเอกในขณะนี้นะซึ่ง แน่นอนว่าคนที่ได้ภาษาญี่ปุ่นแล้วมาใช้ชีวิต ในที่ประเทศญี่ปุ่นถึงแม้ว่าจะเป็นเมืองโตเกียวเนี่ยมันก็ทำให้การสื่อสารการใช้ชีวิตโดยทั่วไปเนี่ยมันสบายกว่าคนอื่นมากๆนะครับคือสามารถสื่อสารได้เข้าใจเหมือนเราไปในประเทศที่เขาพูดภาษาอังกฤษแล้วเราพูดภาษาอังกฤษได้อยู่แล้วอะไรเงี้ยมันก็เป็นอารมณ์ประมาณนั้นนะครับก็ในส่วนตรงนี้เขาก็ไปสอบจนได้ N1 นะครับและช่วงแรกเนี่ยเขาก็ทำงานด้วยภาษาญี่ปุ่นที่เรียนมาเองนะครับเป็นงานที่ไม่ได้มีอะไรหวือหวานะครับไม่ค่อยเฉพาะทางจนรู้สึกว่าอิ่มตัวกับการทำงานในการเปลี่ยนแปลงต่างๆนะครับเขาก็เลยคิดว่า เขาก็อยากจะมี เหมือนว่าอยากจะเรียนต่อเพื่อไปที่จะเปลี่ยนสายงานของตัวเองนะครับเพื่อเข้าไปสู่ในความเป็นผู้เชี่ยวชาญเต็มตัวก็เลยตัดสินใจที่จะเรียนปริญญาโทแต่ก็ไม่อยากจะทิ้งภาษาญี่ปุ่นดังนั้นก็จะไปเรียนเกี่ยวกับภาษาญี่ปุ่นเลยอะไรอย่างนี้นะครับคราวนี้เนี่ย เขาบอกว่าทุกอย่างมันก็เลยวนมาที่ทุนรัฐบาลญี่ปุ่นนะครับซึ่งเป็นทุนให้เปล่าแล้วเขาก็ให้ความเห็นว่าเป็นทุนที่มีการแข่งขันน้อยนะครับซึ่งหลายๆคนก็อาจจะสอบถามหน่อยกันมาว่าการแข่งขันความเสี่ยงความจะได้รับมันเป็นยังไงนะครับหนุ่ยก็ จากที่อ่านในบทความนี้หนุ่ยก็แอบจะมีความเห็นด้วยอยู่บ้างนะครับว่าการแข่งขันน้อยเนี่ยเพราะว่าเมื่อเทียบกับทุนที่เขาให้ในประเทศอื่นๆเนี่ยในประเทศอื่นๆมันก็อาจจะแบบจำนวนที่นั่งน้อยกว่านี้แล้วก็บุคคลสอบเนี่ยมันแบบทั่วโลกเลยแต่ว่าถ้าหากว่าเราสอบผ่านแบบสถานทูตเนี่ยก็เหมือนว่า <laughs> คนที่เข้ามาเป็นแคนดิเดตด้วยกันเข้าที่เป็นคนสมัครเข้ามาด้วยกันเนี่ยก็จะเป็นคนไทยทั้งสิ้นใช่ไหมครับแล้วก็เหมือนเราจะรู้อยู่แล้วว่าโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยจะมีที่นั่งอยู่ประมาณเท่าไหร่อะไรอย่างไรนะครับซึ่งเขาก็บอกว่าไม่มีอะไรจะเสียนะครับก็ต้องลองดูนะครับก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยลองดูสักตั้งนึงเนาะถ้าหากว่าใครอยากจะมาศึกษาต่อจริงๆอยากจะแบบมีเป้าหมายตรงนี้จริงๆเนี่ย การที่เราได้ลองดูเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นอะไรที่เสียหายนะครับอย่างน้อยเราก็เคยได้ลองที่จะทำครั้งหนึ่งแล้วเนาะทุนรัฐบาลญี่ปุ่นประเภทนักศึกษาวิจัยที่เขาบอกนะครับเปิดรับสมัครทุกเดือน6นะครับหรือว่าทุกเดือน5เนี่ยช่วงเดือน5เดือน6ของทุกปีนี่แหละสำหรับในการไปศึกษารอบปีการศึกษาถัดไปนะครับโดย ก็คนแข่งขันเนี่ยเฉลี่ยประมาณปีละ400คนแล้วก็ทุนมอบที่ให้เฉลี่ยปีละ 30-36 คนนะครับซึ่งเขาก็คาดการณ์ว่าสายศิลป์แล้วก็สายวิทย์เนี่ยน่าจะอย่างละครึ่งซึ่งเรียกว่าการแข่งขันน้อยมากก็ว่าได้นะเมื่อเทียบกับทุนหลายๆทุนอื่นๆนะครับทั้งไม่ว่าจะในหรือว่านอกประเทศนะครับแน่นอนว่าภาษาญี่ปุ่นไม่ต้องรู้ก็สามารถที่จะสอบได้นะครับแต่ในความรู้สึกของเขาเนี่ยภาษาญี่ปุ่นก็อาจจะได้เปรียบนะครับถ้าหากว่าใครรู้ภาษาญี่ปุ่นแน่นอนว่าต้องได้เปรียบตอนสัมภาษณ์ไม่มากก็น้อยอย่างไรก็ดีคนที่ได้ทุนส่วนมากก็คือคนที่ไม่ได้ภาษาญี่ปุ่นนะครับอันนี้เขาเน้นนะเพราะฉะนั้นแล้วใครที่ตอนนี้ยังไม่ได้ภาษาญี่ปุ่นเนี่ยอย่าเพิ่งไปกังวลใจมากนักนะครับทำให้เราเต็มที่ที่สุดให้เราควรที่จะมีเหมือนแบบว่า motivation มี passion จริงๆที่อยากจะเข้าไป เรียนที่ประเทศญี่ปุ่นถึงแม้ว่าตอนนี้เราจะได้ไม่ได้ภาษาญี่ปุ่นก็ตามแต่ในอนาคตเนี่ยมันก็เป็นจังหวะและโอกาสที่เราได้ไปอยู่ตรงนั้นแล้วเราจะพัฒนาอะไรไปต่อเนี่ยก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับคราวนี้ ส่วนเรื่องรายละเอียดเนี่ยก็ต้องไปดูเพิ่มกันเองนะครับ ในการเตรียมแผนงานวิจัยนะครับเขาบอกว่าตัวเขาเนี่ยก็เตรียมตัวในส่วนของเนื้อหาวิจัยซึ่งมีเนื้อหาประมาณ 1-2 หน้าเขาใช้เวลาในการร่างเนี่ยช่วงประมาณเดือนเมษายนนะครับก็นั่งร่างแนวทางการวิจัยของตัวเองโดยหาเอกสารมาอ่านประกอบเยอะๆนะครับในช่วงตั้งแต่ช่วงต้นเดือนต้นปีเลยก็คือเดือนมกราคมเป็นต้นมาจนถึงเดือน4เนี่ยเขาก็ทำการเขียนเขียนเขียนนะครับแล้วก็ให้คนรู้จักที่เป็นคนญี่ปุ่นเนี่ยช่วยขัดเกลาในส่วนของแกรมมาอะไรต่างๆนะครับแล้วก็ ในส่วนตรงนี้เนี่ยเพราะว่าเขาเขียนด้วยภาษาญี่ปุ่นนั่นเองนะครับแม้ว่าแผนวิจัยเนี่ยจะเป็นแค่ 1-2 หน้าแล้วก็เป็นสายศิลป์นะครับแต่ก็ต้องอัดแน่นนะครับอัดแน่นพอสมควรในส่วนของเนื้อหาอะไรต่างๆนะครับไม่แพ้กับสายวิทย์เลยทีเดียวซึ่งในส่วนตรงนี้เนี่ยก็คือเราจะต้องรู้เนื้อหาที่จะทำเนี่ยดีพอสมควรเพื่อที่จะทำวิจัยสู่แนวโน้มเพื่อที่จะได้มาซึ่งผลลัพธ์และประโยชน์ต่อสังคมนะครับอันนี้เป็นโค้ดที่หนุ่ยแบบว่าอยากจะเน้นมากว่าให้มันเป็นแนวโน้มเพื่อที่จะได้ซึ่งผลลัพธ์และประโยชน์ต่อสังคมนะครับเราเขียนยังไงก็ดีให้เป็นรูปธรรมที่สุดให้เห็นภาพชัดเจนที่สุดสำหรับตัวเขาเองเนี่ยร่างแผนวิจัยตามหัวข้อว่า background purpose นะครับ meaning method แล้วก็ reference นะครับซึ่ง อันนี้ก็แล้วแต่คนที่จะเอาไปประยุกต์กันต่อไปนะครับในเรื่องของการอ่านหนังสือสอบเนี่ยหนุ่ยจะไม่ลง detail มากถ้าใครอยากจะรู้เพิ่มเติมลองไปอ่านตามที่เขาเคยเขียนเอาไว้ก็ได้นะครับ aratori.net นะครับซึ่งเขาก็จะมีเกี่ยวกับการเตรียมภาษาอังกฤษบ้างการเตรียมภาษาญี่ปุ่นบ้างนะครับในส่วนของการสอบสัมภาษณ์เนี่ยเดี๋ยววันพรุ่งนี้หนุ่ยจะมาบอกเล่าให้ทุกคนฟังกันต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่ใน episode ต่อไปครับสวัสดีครับ